แล้วไม่ต้องออก ไม่ต้องออกหรอก เดี๋ยวนะ อาบน้ำคนเดียวเลยให้น้องเตรียมเอา ใส่บนพื้นบนนะ น้ำไม่งาม ปล่อยเขาสบายใจจะหน่อย สงสารก็ไม่ได้เล่นน้ำเขา น้องรังแกพอ ไปเลย เก็บไปเลยเปาะเบิ้ง
ย่านพอด้อยหรือเปล่า
ว่า เอาสับปะรดลูกไม่ต้องโยนอ้อย อ้อยให้ตัวเมียอย่างเดียวแล้ว ช้างมันกินหวานเยอะนะมัน
โยนตัวละหัวพอ
แม่กาไปได้เล็กน้อยหนึ่งแล้วปล่อยก่อนสาวมานำ
อาบน้ำก่อนเข้าโรงเรียนอนุบาลช้าง อนุบาลช้างพี่นพอยู่อนุบาล3น้องแก้วอยู่อนุบาล2ปิดเทอมแล้วขึ้นใหม่แล้วทีนี้
โรงเรียนพ่อลุงแม่ต้อย
ไออะไรนะผอ.คือพ่อรุน อะไรอ่ะ เสมียนบัญชีพันโลงคือแม่ต้อย
แม่ตามมันนี่แม่กับปิดน้ำไปปิดน้ำดึงสายยางออก
แก้วมาน่ะอย่าขี้ใส่อ่างเด้อ น้ำเพิ่งปล่อย ฮะ น้ำเพิ่งปล่อยไหมอ่ะ
ห้ามได้เหรอ ทำไมห้ามได้เหรอ ไอ้แก้วยืนเล่นตรงนั้นแหละไม่ต้องลงอ่าง
วิธีคลายร้อนบ้านแก้วตาได้แค่นี้แหละค่ะพี่ FC วันไหนร้อนจัดก็อย่างนี้แหละค่ะ โอ้โห ยกขาเล่นกันเชียงเลยบอกพี่นพ
แก้วถอยเด้อ นกถอยแน่นกถอย แม่ ดูว่าเขามายืนคอย พอดูเก็บก่อนแล้วไปถอยไป ไปเดินดีๆหน่อยเดี๋ยว
ไม่ มีมันแก้วพี่นิวก็มีขอบคุณพี่นิวมันแก้วกับส้มมาด้วยนะคะ
แน่โอ้ย
ขอบคุณพี่นิวด้วยพี่นพเคยเล่นน้ำแล้วก็มาได้กินกล้วย แก้วยังสนุก
ซ้ายขวาซ้าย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  เต้นเหมือนจิโก้นะลูกผู้ชายเต้นเหมือนจิโก้ ซ้ายขวาซ้าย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 เอ้ย
อันหนึ่งซ้ายอันหนึ่งหัว
ไหนริบบิ้นไม่เอาพาริบบิ้นมาดิ
นบถอยนบถอยพ่อพ่อ
ถอยถอยถอย
พ่อ
ไปเนี่ยถอยไปเดี๋ยวมันจะพลิกลงมาเดี๋ยวคอหักเลยถอยไป
แก้ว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 
แก้วมาดิ แก้วมาดิ เอาหมุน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 
พ่อบัง
หมุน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 แล้วหมุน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  หมุนเออ
เขียวอยู่
หมุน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  หมุนหมุนริบบิ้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 นเลยพาเปิดเปิด หมุนริบบิ้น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 เออ เอาเลยเก็บแล้ว เดี๋ยวมานี่เลยนะ เองอะชอบออกนอกลูกออกมานี่ เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวต้องอยู่ใกล้ๆพ่อ
ขอบคุณย่าจากพี่นิวด้วย อันนั้นแม่ต้อยลงไว้ขายนะคะย่า จากช่องพี่วันชัย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแก้วตาด้วยนะคะ
แน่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 
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนซื้อที่สร้างวัดบ้านกระเจ้าตำบลกระโพอำเภอท่าตูมด้วย ยังรับบริจาคอยู่นะคะ ท่านใดสนใจ ร่วมทำบุญกับครอบครัวน้อง Kaewta Family นะคะ ซื้อที่สร้างวัดบ้านกระเจ้าตำบลกระโพบ้านพ่อรุนเองค่ะ
แน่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 
ท่านใดยัง อยาก จะร่วมซื้อที่กับครอบครัวแก้วตา ได้นะคะ ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนบุญในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
ไปกินยาค้างหัวเสพเกือบเลย
ปล่อยกินเลยเพราะว่าหญ้านั่นหลาย
เออปล่อยเลย พอเบิ่งมัดเชือกนึง